สัลเลขสูตร พระสูตรว่าด้วยการขัดเกลากิเลส ยี่สิบสาม ความลังเลสงสัย วิจิกิจฉา วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัยในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ และสงสัยในการเจริญไตรสิกขา คือศีล สมาธิ และปัญญา ความสงสัยทั้งสี่ประการนี้ สื่อถึงความไม่เชื่อมั่นในสัจธรรม เพราะผู้ที่สงสัยในสัจธรรมก็ย่อมไม่เชื่อมั่นในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงประกาศธรรม และหมู่สงฆ์ผู้ปฏิบัติตามธรรม ตลอดจนวิถีชีวิตที่เป็นไปตามธรรมนั้นด้วย ดังนั้นวิจิกิจฉาจึงแปลโดยย่อได้ว่า ความลงความสงสัยในสัจธรรม ซึ่งยังสื่อถึงความลังเลสงสัยเกี่ยวกับอดีต เกี่ยวกับอนาคต เกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างปัจจุบันไปสู่อดีตและอนาคต เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเหตุกับผล ปฏิจจสมุปบาท รวมถึงเรื่องชาติก่อนชาตินี้และชาติหน้า หรือการเวียนว่ายในสังสารวัฏด้วย ความลังเลสงสัยในสัจธรรมจึงหมายถึงความสงสัยทั้งแปดอย่างที่กล่าวมานี้ แต่ไม่รวมถึงความสงสัยที่ไม่เกี่ยวกับสัจธรรม เช่น สงสัยว่าถนนสายนี้ไปถึงพระเจดีย์ได้หรือไม่ หรือธุรกิจนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ เป็นต้น เพราะความสงสัยเช่นนี้เป็นเรื่องทางโลกจึงไม่จัดเป็นวิจิกิจฉา เฉพาะความสงสัยแปดอย่างเกี่ยวกับสัจธรรมเท่านั้นที่เป็นวิจิกิจฉาซึ่งเป็นนิวรณ์ วิจิกิจฉาในสมถกรรมฐาน ผู้ปฏิบัติที่มุ่งเจริญสมถกรรมฐานอาจจะมีความลังเลสงสัยในการปฏิบัติ เช่น การเจริญอานาปานสติจะทำให้เกิดอัปปนาสมาธิได้ หรือการเจริญปฐวีกสิณเพียงอย่างเดียวจะสามารถบรรลุฌานทั้งสี่ได้ หรือการเจริญฌานจะทำให้มีอิทธิฤทธิ์ได้หรือไม่ จริงหรือที่อิทธิฤทธิ์ต่างๆจะทำให้คนเนรมิตสิ่งของได้ ดำดินได้ เหาะได้ เห็นหรือได้ยินทุกสิ่งได้ การพิจารณาร่างกาย สามสิบสอง ส่วนจะทำให้เกิดฌานได้หรือ ข้อสงสัยเหล่านี้ล้วนเป็นนิวรณ์กั้นไม่ให้สมาธิเจริญขึ้นได้ วิจิกิจฉาในวิปัสสนา บางคนสงสัยว่าลำพังการสังเกตอิริยาบถยืนเดินหรือนั่งเป็นต้น จะทำให้เกิดนามรูปปริเฉทญาณได้หรือ ผู้ปฏิบัติที่ตามสังเกตทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นทางทวารหก เช่น สภาวะพองและยุบของท้อง ก็สามารถเจริญวิปัสสนาญาณได้หรือ ความสงสัยในลักษณะนี้เป็นเครื่องขัดขวางความก้าวหน้าในการเจริญวิปัสสนา ผู้ปฏิบัติที่หมกมุ่นกับความลังเลสงสัยเหล่านี้ ย่อมไม่ต่างอะไรกับนักเดินทางที่หยุดอยู่ตรงทางแยก เมื่อเดินทางไปในที่ที่ไม่คุ้นเคย ก็ควรจะสอบถามผู้ที่เคยเดินทางไปแล้ว ยิ่งถ้าผู้ถูกศัตรูไล่ล่าก็ต้องเร่งหนี แต่ถ้ามัวลังเลอยู่ตรงทางแยก เพราะตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปทางไหนต่อดี ก็คงจะถูกศัตรูตามมาจับ ปล้นหรือฆ่าได้ เขาจึงต้องเป็นทุกข์เพราะความลังเลตรงทางแยกนั้น การเจริญวิปัสสนาก็เช่นเดียวกัน ความเพียรในการเจริญสติของผู้ปฏิบัติที่เต็มไปด้วยความสงสัย จะหยุดชะงักคล้ายกลับมาถึงทางแยก เพราะมัวเผลอลังเลอยู่จึงไม่อาจเห็นสิ่งที่รับรู้ตามความเป็นจริงได้ และหลงยึดสิ่งเหล่านั้นด้วยความเห็นผิดว่าเที่ยงเป็นสุข และมีตัวตน แล้วความยึดมั่นถือมั่นย่อมทำให้เกิดโลภะโทสะและกิเลสอื่นตามมา ซึ่งผลักดันให้เกิดกุศลกรรมและอกุศลกรรมต่างๆนานาที่สร้างภาพ ที่สร้างภพสร้างชาติและความทุกข์ในการเวียนว่ายตายเกิด ผู้ปฏิบัติที่มัวลังเลสงสัยจึงต้องเป็นทุกข์เช่นเดียวกับที่นักเดินทางตรงทางแยกนั้นต้องทุกข์ด้วยน้ำมือของศัตรู ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นต้องขจัดความลังเลสงสัยในสัจธรรมให้ได้ วิจิกิจฉาทำให้บางคนไม่สามารถปฏิบัติธรรม ไม่ฟังเทศน์และไม่สนใจจะอ่านหนังสือเกี่ยวกับการปฏิบัติ เขาจึงพลาดโอกาสทอง เพราะสับสนระหว่างความลังเลสงสัยและความใฝ่รู้ เหตุแห่งความสงสัย บางคนไม่สนใจจะปฏิบัติธรรมเพราะไม่เห็นความสำคัญของสติปัฏฐานสูตร คำสอนของพระบรมศาสดานั้นเรียบง่ายและตรงไปตรงมา แต่บางคนกลับเอาคำอธิบายตามหลักอภิธรรมและอรรถกถามาผสมปนเปจนตัวเองสับสน พระผู้มีพระภาคตรัสว่า กาเยกายานุปัสสีวิหรติ ตามรู้กายว่าเป็นกายอยู่ หมายความว่าจงมีสติรับรู้กาย คือให้ผู้ปฏิบัติเอาจิตจดจ่อที่ส่วนต่างๆของร่างกาย และสังเกตอากัปกิริยาทางร่างกาย การเจริญสติในส่วนต่างๆของร่างกาย มีอธิบายไว้ครบในหมวดการพิจารณาร่างกาย สามสิบสอง ส่วน มีผมเป็นต้น โดยเห็นเป็นของน่ารังเกียจ ซึ่งจัดเป็นกายานุปัสสนาแน่นอน ส่วนการสังเกตอากัปกิริยาทางร่างกายนั้น พระบรมศาสดาตรัสว่า คัจฉันโตวาคัจฉามีติปชานาติ เมื่อเดินย่อมรู้ชัดว่าเดินอยู่ ข้อความนี้บอกตรงๆให้เรามีสติสังเกตสภาวะเดินในขณะที่กำลังเดินอยู่ ให้สังเกตสภาวะยืนในขณะที่ยืน สังเกตสภาวะนั่งในขณะที่นั่งเป็นต้น ถ้าเราไม่สังเกตอากัปกิริยาท่าทางกายในขณะที่เกิดขึ้น เราก็จะเห็นว่าเที่ยงเป็นสุขและเป็นตัวตน แต่การตามสังเกตทุกอากัปกิริยาของร่างกายจะทำให้เรายังเห็นไตรลักษณ์และละความยึดมั่นถือมั่นได้ ดังนั้นพระพุทธองค์จึงทรงเน้นให้เห็นความจำเป็นในการมีสติทุกขณะ การสังเกตอากัปกิริยาทางร่างกายนั้น รวมถึงสภาวะพองและยุบของท้องด้วย ความตึงหย่อนและความเคลื่อนไหวในขณะที่ท้องพองและยุบเป็นลักษณะของธาตุลม วาโยธาตุ การสังเกตและรับรู้คืออนุปัสสนา ดังนั้นการสังเกตและรับรู้สภาวะพองและยุบจึงเป็นกายานุปัสสนา พึงกำหนดรู้กายทั้งปวง ผู้ปฏิบัติต้องแน่ใจว่าสามารถกำหนดรู้ได้อย่างถูกต้อง กายคือกองรูปนั้นไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่งาม และว่างเปล่าจากตัวตน เราต้องตามสังเกตให้อย่างเห็นความไม่น่าพอใจเหล่านี้ของชีวิต ซึ่งจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อเราเข้าใจความจริงของกายได้เสียก่อน เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องกำหนดรู้อากัปกิริยาทางกายทุกอย่างในทุกขณะที่กำลังเกิดขึ้น ธาตุดิน สรุปว่าผู้ปฏิบัติจะต้องสังเกตรู้ สรุปว่าผู้ปฏิบัติจะต้องสังเกตรูปธรรมทั้งปวงที่เกิดขึ้นทั่ว ทั้งร่างกาย รูปธรรมเหล่านี้ประกอบด้วยส่วนที่เป็นของแข็งและหยาบ เรียกว่าธาตุดิน ปฐวีธาตุ เช่น ผม เป็นต้น ผู้ปฏิบัติต้องมีสติเมื่อสัมผัส ผม เล็บมือ เล็บเท้า หรือผิวหนัง และยังสังเกตและรับรู้ธาตุดินได้เมื่อลิ้นกระทบฟัน หรือเมื่อเนื้อสัมผัสกระดูก ทุกสิ่งที่มีอาการแข็ง หยาบ กระด้าง หรืออ่อนนุ่ม ล้วนมีลักษณะของธาตุดิน ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องสังเกต ไม่มีธาตุดินใดที่ไม่ควรสังเกต ธาตุน้ำ การไหลเอิบอาบและเกาะกลุ่มเป็นลักษณะของธาตุน้ำ อาโปธาตุ ซึ่งก็ควรสังเกตด้วย ธาตุน้ำปรากฏในน้ำดี เสมหะ หนอง เลือด เหงื่อ เป็นต้น คัมภีร์อรรถกถากล่าวว่าธาตุน้ำไม่สามารถรับรู้ได้ด้วยการสัมผัสทางกายโดยตรง จึงไม่ใช่โผฏฐัพพารมณ์ การไหลและชื้นแฉะของธาตุน้ำจะปรากฏได้ก็ต่อเมื่อเกาะกลุ่มอยู่กับธาตุอื่น ลักษณะเอิบอาบและเหนียวของธาตุน้ำจะรับรู้ได้เมื่อสังเกตขณะสัมผัสกับน้ำตา น้ำมูก น้ำลาย หรือเหงื่อ ผู้ปฏิบัติสามารถกำหนดรู้อาการปรากฏต่างๆของธาตุน้ำ ธาตุไฟ ความร้อน อุ่น หรือเย็นเป็นลักษณะของธาตุไฟ เตโชธาตุ ซึ่งก็ควรกำหนดรู้ ธาตุไฟประกอบด้วย หนึ่ง อุณหภูมิปกติของร่างกายที่ทำให้เราแก่ขึ้น สอง ความร้อนจากไข้ที่เกินกว่าอุณหภูมิปกติ สาม การเผาผลาญหรือความร้อนส่วนเกิน และ สี่ ความร้อนภายในระบบย่อยอาหารและเผาผลาญอาหารที่บริโภคเข้าไป เมื่อธาตุไฟปรากฏชัดก็ควรสังเกตด้วย ธาตุลม ธาตุลม วาโยธาตุ คือลักษณะตึงหย่อนและเคลื่อนไหว ซึ่งก็ต้องกำหนดรู้ ธาตุลมมีหกชนิด ได้แก่ หนึ่ง ลมที่พัดขึ้นข้างบน สอง ลมที่พัดลงข้างล่าง สาม ลมในลำไส้ สี่ ลมในท้อง ห้า ลมที่พัดไปตามอวัยวะให้เกิดการเดิน ยืน นั่ง นอน งอ เหยียด จับ เป็นต้น และ หก ลมหายใจเข้าและออก ผู้ปฏิบัติสามารถสังเกตลมชนิดใดก็ได้ การสังเกตอากัปกิริยาของร่างกาย เช่น เดิน นั่ง หรือนอน เป็นการเจริญสติตามสติปัฏฐานสูตร คือการเจริญธาตุลมชนิดที่ห้า การเจริญอานาปานสติคือการสังเกตธาตุลมชนิดที่หก ส่วนการสังเกตสภาวะพองและยุบของท้อง คือการสังเกตธาตุลมที่เป็นการเคลื่อนไหวที่เนื่องด้วยแรงดันจากลมหายใจ ซึ่งผู้ปฏิบัติจะสามารถรับรู้แรงดันของลมหายใจได้ จึงอาจกล่าวได้ว่าเป็นการสังเกต ลมหายใจเข้าออก อัสสาสะปัสสาสะวายโย หรือกล่าวได้ว่าเป็นการสังเกตลมในท้อง กุจฉิสยวายโย ผู้ปฏิบัติบางคนคิดว่าควรจดจ่อที่ปลายจมูกเท่านั้น ซึ่งก็ไม่ผิด ถ้ามุ่งจะเจริญฌานสมาธิ ซึ่งเกิดจากการที่จิตจดจ่ออยู่ที่อารมณ์เดียว ณ ตำแหน่งเดียว การสังเกตอารมณ์หลากหลายในตำแหน่งต่างๆ จะขัดขวางการบรรลุฌาน แต่การเจริญวิปัสสนาไม่เป็นเช่นนั้น เพราะผู้ปฏิบัติไม่ต้องจำกัดความสนใจอยู่ที่อารมณ์เดียว ณ ตำแหน่งเดียว ทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นทางทวารทั้งหก เป็นอารมณ์กรรมฐานในการเจริญสติทั้งนั้น ดังพระผู้มีพระภาคตรัสว่า สัพพังอภินเยยัง พึงรู้ประจักษ์ทุกสิ่งโดยความเป็นไตรลักษณ์ สัพพังธัมมังอภิชานาติ พึงรู้ประจักษ์ธรรมทั้งปวง หมายความว่า ผู้ปฏิบัติต้องมีสติรับรู้ทุกสิ่งในการเจริญวิปัสสนา จึงไม่มีการจำกัดว่าให้สังเกตร่างกายเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่ง หรือว่าห้ามไม่ให้สังเกตส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ลมที่พัดขึ้น ลมที่พัดลง ลมในท้อง ลมในลำไส้ หรือการเคลื่อนไหวในส่วนใดๆ ก็ล้วนเป็นสิ่งที่ควรสังเกตทั้งสิ้น รวมทั้งลมหายใจที่ไม่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว ร่างกายส่วนใดด้วย